ผมคิดว่าเวลานี้นะครับสถานการณ์ของโควิดก็คงจะดีขึ้นแล้ว เราก็คงจะสามารถที่จะเราเรียกว่าผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายนิดนึงก็คือผู้เทศนาก็อยู่ห่างไกลนะครับพอที่เราทั้งหลายจะมีความปลอดภัยก็ไม่เป็นไรนะโอเคครับก่อนอื่นหมดเลยนะครับก็คงอยากที่จะหนุนใจนะครับว่าการที่เราทั้งหลายเข้ามาเนี่ยนะครับนมัสการพระเจ้าเราก็จะพบนะครับว่าทุกครั้งที่มามันก็เป็นเหมือนกับการเปิดปฏิทินนะครับเปิดปฏิทินแล้ววันนี้ก็เป็นต้นเดือนของเดือนมิถุนาเข้าไปแล้วแป๊บเดียวนะครับหมายความว่าครึ่งปีนะครับครึ่งปีกำลังจะหมดไปแล้วบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมวันเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วและ ฉันกำลังทำอะไรอยู่นั่นคือสิ่งที่หลายคนจำเป็นที่จะต้องพิจารณา การเข้ามาในคริสตจักรนั้นก็มีความประสงค์ในการที่เราเองจะเรียนรู้จากการวินิจฉัยในการที่จะพิจารณาว่าชีวิตของเราเรากำลังมุ่งไปทางไหนและเพื่อว่าชีวิตของเรานั้นจะได้รับการพัฒนาจะได้รับการปรับปรุงจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาพระองค์ปรารถนาที่จะให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่มีความสุขเอาละก่อนที่จะเข้าสู่พระคัมภีร์ใหญ่ลองดูอีกทิศหนึ่งนะครับลองดูนะในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่10นะครับยอห์นบทที่10และในข้อที่10โอเคเราดูด้วยกันสักนิดหนึ่งเพื่อที่เราเองจะเตรียมตัวก่อนที่เรานะครับจะมาฟังพระวจนะที่วันนี้นะครับจะหนุนใจเราพระคัมภีร์เริ่มต้นที่อยากที่จะแบ่งปันกับเรานั้นอยู่ในพระคัมภีร์ยอห์นในบทที่10และในข้อที่10นะครับยอห์นบทที่10ข้อที่10พระคัมภีร์พูดไว้อย่างนี้นะครับว่าขโมยนั้นมาก็เพื่อที่จะลักและฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ ครั้งหนึ่งนะยอห์นในบทที่10และในข้อที่10ที่นี่หลายคนท่องได้แล้วก็เป็นสิ่งดีนะครับแต่ก็คงจะต้องทบทวนที่นี่บอกว่าเรานะครับขโมยนั้นย่อมมาเพื่อที่จะลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์อยากที่จะบอกแก่เรา เราจำเป็นที่จะต้องได้ยินนะครับความจริงหรือความปรารถนาของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้ามานะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่เราจะได้ชีวิตและจะได้ชีวิตที่มันครบบริบูรณ์เป็นชีวิตที่สมบูรณ์นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้แต่ว่าพระคัมภีร์ได้เปิดเผยแก่เราว่า เรามีอุปสรรค อุปสรรคนั้นก็คือมีขโมยนะครับมีขโมยนะครับที่จะเข้ามาลักและก็ฆ่าและก็ทำลายก็หมายความว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีอุปสรรคบางอย่างที่จะทำให้เรา ไม่สามารถมาถึงความสมบูรณ์ที่พระเจ้าอยากที่จะให้เรามีความสมบูรณ์ที่พระเจ้าอยากจะให้เรามีนั้นหมายถึงการที่เราทั้งหลายมีชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีฉะนั้นเราก็จะพบในตลอดพระคัมภีร์นะครับที่เราจะได้ยินอยู่2ประการนะครับประการแรกก็คือว่า จงวางใจในพระเจ้านั่นเป็นพระคัมภีร์ที่เราได้ยินตลอดและอีกตอนหนึ่งที่เราจะได้ยินตลอดก็คือจงชื่นชมยินดีในพระเจ้านี่เป็นอีกตอนหนึ่งที่เราจะได้ยินบ่อยๆซึ่งสองคำนี้จะมีความสัมพันธ์ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูในลำดับต่อไปแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าอะไรเป็นอุปสรรคของชีวิตของเราที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่มาถึงความ สมบูรณ์ พระเจ้าอยากให้เราสมบูรณ์แต่เราไม่สามารถมาถึงความสมบูรณ์ วันหนึ่ง ผมก็สังเกตนะครับว่า มีสมาไม่ใช่โบสถ์นี้นะไม่ใช่ตอนที่อยู่โบสถ์นี้นะ มีสมาชิกคนหนึ่งนะครับก็โอเคแล้วครับอายุก็ยังไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งที่เทศนาแค่อ่านพระคัมภีร์จบ เขาก็หลับเลยนะ เขาหลับได้เลยนะผมก็ไม่ได้สังเกตนะแต่ว่าโอเค 2-3 ครั้งก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมแปลกมากเลยนะแค่เปิดพระคัมภีร์ที่จะเทศนาเนี่ยนะพออ่านจบแค่หลับได้เลยนะหลับเลย หลับเลยครับ หลับเลยนะโอ้โหเก่งมากเลยวันหนึ่งก็ไปถามเขาว่าพี่ทำไม มันเหนื่อยเหรอนะมาฟังเทศทีไรเห็นพี่หลับได้เลยนะเขาก็บอกว่าก็ไม่ใช่อยากจะหลับนะแต่มันเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์คือถ้าผมสงบใจเมื่อไหร่ ถ้าผมสงบใจเมื่อไหร่นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวเลขมันขึ้นมาในหัว ตัวเลขมันขึ้นมาในหัวแล้วผมก็อดคิดไม่ได้ว่าจะต้องเอาตัวนั้นเอาตัวนี้ผมจะต้องไปซื้อโน่นไปซื้อนี่ผมอะอดคิดไม่ได้ เดี๋ยวทีมอยู่เฉยๆก่อนนะ ทีมอยู่เฉยๆก่อนโอเคนะครับผมอดคิดไม่ได้ฉะนั้นผมก็เลยไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านั้นมันรบกวน ผมก็เลยใช้วิธีปิดสวิตช์ตัวเองหลับ ปิดสวิตช์ตัวเองเลยนะครับหลับเลยเพราะว่าถ้าไม่หลับผมก็จะคิดฟุ้งซ่านผมก็จะคิดตัวเลขผมก็จะโอ้โหจะไปอย่างโน้นจะไป ตัวนั้นตัวนี้ ความคิด ทำให้เขาจำเป็นนะครับที่จะต้องปิดสวิตช์ตัวเอง หลายคนอาจจะคล้ายๆกันหลายคนอาจจะไม่สามารถควบคุมความคิดตัวเองนิ่งเมื่อไหร่สงบเมื่อไหร่นะครับถ้าเป็นชายหนุ่มก็ รูปภาพผู้หญิงขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับโอ้โหจิตใจก็ทำไมครับก็มันฟุ้งซ่านไปหมดเลย หลายคนมีวิธีการ ที่จะต้องพยายามต่อสู้เพราะว่าพระคัมภีร์ได้บอกแล้วว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์ชีวิตที่สมบูรณ์เป็นชีวิตที่สวยงามเป็นชีวิตที่เรียบร้อยเป็นชีวิตที่มีสาระเป็นชีวิตที่เป็นประโยชน์มีชีวิตที่มีคุณนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะได้ แล้วเราก็เรียนรู้ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้แก่เราแต่ พระคัมภีร์บอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อที่จะลักเพื่อที่จะมาฆ่าเพื่อที่จะมาทำลายฉะนั้นนี่เองคือเหตุผลที่เราจำเป็นที่จะต้องมาใกล้ชิดกับพระเจ้าเพื่อเราจะได้รู้ว่าแล้วเราจะมาถึงชีวิตที่สมบูรณ์ได้ยังไงเราจะมีชีวิตที่มีความปิติยินดีได้ยังไงเราจะมีชีวิตที่มีความสุขได้ยังไงเพราะว่าตอนนี้ไอ้ขโมยตัวนี้เนี่ยมันเข้ามาแล้วมันก็ทำให้โลกทั้งโลกเนี่ยกำลังแปรเปลี่ยนไปโลกก็จะกลายเป็นโลกแห่งการซึมเศร้าเราไปอยู่ที่ไหนอย่างที่ผมได้พูดอยู่เสมอว่าตอนนี้ปัญหาหลักเลยคือเจอแต่ละครอบครัวก็จะบอกว่าคนในครอบครัวซึมเศร้าคนนี้ก็ซึมเศร้าคนนั้นก็ซึมเศร้าซึมเศร้ากันไปหมดเลย ต่อไปในอนาคตเดินอยู่ข้างนอก มันมีแต่คนซึมเศร้าทั้งนั้น เพราะว่ามันทำไมมันไม่พูดคุยมันไม่เอาอะไรกับใครเลยมันก้มหน้าคอตกเดินอย่างเดียวนะเพราะว่ามันไม่อยากนะครับมันไม่อยากที่จะเราเรียกว่ามีปฏิสันถานไม่อยากที่จะพูดคุยไม่อยากที่อะไรเลยเพราะว่าข้างในเนี่ยมันไม่มีความชื่นชมยินดีนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกแก่เราเป็นเพราะว่าเราขาดความชื่นชมยินดีและความชื่นชมยินดีที่เราขาดไปนั้นเพราะมารมาลักมาฆ่าและมาทำลายมันเข้ามาแย่งชิงเราไปวันนี้เราจะมาขอพระเจ้าช่วยว่าแล้วเราจะมียุทธวิธีเราจะมีวิธีการอย่างไรที่พระเจ้าเตรียมป้องกันเราทั้งหลายโอเคนะครับถ้าเราเข้าใจ ก็ต้องมาฝึกฝน และเมื่อเราฝึกฝนเราก็จะสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายที่พระเจ้าอยากที่จะให้แก่เรา ผมคิดว่าเหมาะสมที่เราจะอธิษฐานนะครับจริงๆแล้วการมาโบสถ์เนี่ยนะ เราเรียกว่าลำดับของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือว่ามาเพื่อที่เราทั้งหลายจะนมัสการพระเจ้าการนมัสการพระเจ้าก็คือการที่เราทั้งหลายมาเพื่อจะมีโอกาสในการที่เรา จะออกเสียงนะครับรวมใจกันออกเสียงในสิ่งหนึ่งสิ่งใดพร้อมๆกันเช่นเรามีบทเพลงสรรเสริญนะครับ เราไม่ได้มาเพื่อฟังคอนเสิร์ต เราไม่ได้มาเพื่อฟังคอนเสิร์ต ฮัลโหลครับ ฮัลโหล มันไม่มีเสียงเลยนะ